สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่าน อันนี้คือ เม็ดบัวกระด้ง ที่คนไปถ่ายรูปแล้วยืนอยู่บนใบบัวได้นะ ผมก็ซื้อมาไว้นานแล้ว เขาบอกให้แช่ตู้เย็นได้หลายเดือนนี่ก็แช่มาหลายเดือนแล้ว คำแนะนำเขาบอกว่าต้องไปปลูกในกระถาง อะไรอย่างเงี้ย เอาด้วยความเพียรของผมแล้วกัน ผมจะไปปลูกในสระเลย ไปกันเลยครับผม ปลูกในสระแบบว่าไม่ได้โยนลงไปนะ คือผมจะลงไปในสระเลยนะ ตอนนี้แหละ อากาศเย็นๆฝนพรำๆนะครับ ถามว่าทำไมต้องลงไป คือเขาคิดความคิดของผมนะ คือจะเอาเม็ดบัวเนี่ย กดให้มันจมลงไปในเนี่ย ในโซนบัวน่ะ ในโซนบัวที่มีอยู่แล้วนะครับ เนี่ย มันก็หลายเม็ดอยู่นะ น้ำคงจะเย็นน่าดูฮะ เอาละ จะมี อะไรมาตอดไหมครับเนี่ย ไม่ได้ลงนานแล้ว อันนี้มันเหมือนเป็น ซาก ต้นไม้อะ คือเราเดินไปก็ยังขายังเหยียบ พื้นได้อยู่นะครับ เพราะว่าโซนนี้ยังเป็นตะพักนะครับตอนขุดสระเนี่ย ก็จะเป็นตะพัก ถ้าหลุดตะพักนี้ไปก็นู่นน่ะ ดิ่งลงไป กลางสระเลยครับ เนี่ย ถึงโซนบัวแล้ว นี่ก็ เดี๋ยวดูหน่อยน้ำถึงไหนนะอายหัวนมนะครับ <laughs> ลงมา อ๋อยังไม่ถึงนะครับ หัวนมดำปิดไว้ก่อน ยังไม่ถึง หน้าอกนะครับน้ำ ตอนนี้บัวที่ปลูกไว้ก็ สวยงามผมมันไม่ชอบเด็ดไป ทำอะไรนะก็อยากให้มันอยู่ ของมันในนี้แหละ เอาละถึงจุดนี้แล้ว เปิดฝามันออกมา เอาน้ำออก นี่ถ้าผมกด ดำลงไปกดบัวนี่ มือถือผมจะ จมน้ำไหมเนี่ย เฮ้ย ปลาฮุบอ่ะ ในบ่อนี้มีในสระนี้มีปลาช่อนนะครับ มีปลาช่อนมีปลาดุก ฮะทำไงดีไม่มีมือถือ อมไว้เนี่ยจะเหม็นไหมเนี่ย อ่ะพออมได้นะครับ ผมจะอมไว้ทั้งหมดนะ แล้วค่อยกดมันทีละเม็ดในแต่ละจุด อ่ะเริ่มเลย ปลา ลืมมาใส่แว่นด้วย เดี๋ยว ออกมาตรงนี้หน่อยเอาลึก เขาบอกว่าถ้ามันโตแล้วอ่ะ มันต้องใช้น้ำลึกพอสมควรโอ้ย บัวหญ้าเยอะพันมาเต็มไปหมดเลยฮะเนี่ย อ๋อแต่ตรงนี้มันเท้าเหยียบอยู่มันเป็น ดินลูกรังแข็งนะครับต้องย้อนกลับเข้ามา อ้าวตรงนี้อ่ะ โอ้ยสนุก ตรงนี้ดินลูกรัง ตรงนี้ดินลูกรัง ถึงว่าบัว มันขึ้นไม่ได้ เราต้องย้อนกลับมาโซนบัวดี คือใต้นี้มันจะเป็น เด็ดเป็นเลนหน่อยเพราะว่าเหมือนบัวมันตายแล้วทับถมกันไว้นะฮะ เหลือกี่เม็ดเนี่ย ต่อ เกิดมาทั้งต้นแล้วกันนะ <laughs> เอ้ย3 เม็ด ไม่มีรสชาติอะไรเลยนะเม็ดบัวไม่เหม็นไม่อะไรเลย แช่ตู้เย็นมา3 เดือนกว่า เฮ้ย4 เม็ด 5 เม็ด อ่ะ กดทีเดียว5 เม็ดเลยดีกว่า <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเค ทิ้ง อยู่ในน้ำนานตัวมันลอย เสร็จสิ้นภารกิจปลูกบัวกระด้งครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ครับ